อะไรเงี้ยแต่ตั้งอัดวิดีโอไว้เพราะว่าตั้งก็ ขอความช่วยเหลือจากคนที่ร้องเพลงเป็นอยู่แล้วก็ชอบอัดคลิปส่งให้เขาดู ซึ่งก็คือน้องพอดี
ที่เพิ่งทำเพลง3 เดือนด้วยกันไป
ใช่3 เดือนที่ผ่านมา
แล้วก็อยู่ในเจบอยเช่นกัน
ใช่ครับน้องพอดีเป็นตอนนี้เป็นครูสอนร้องเพลงด้วย ร้องพอดีร้องเพราะมาก ก็ให้น้องพอดีช่วยดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตั้งเล่าแบบเนี้ยมันดูเหมือนแบบตั้งจะทำอะไรแบบก็เรียนรู้ฝึกฝนไปนะแต่เราเชื่อว่าหลายๆอย่างที่ตั้งทำอ่ะมันก็มีจังหวะที่ล้มมันก็มีจังหวะที่พลาดเหมือนกัน
อืม
มันเคยเจอปัญหาเจอความทางตันอะไรแบบเนี้ยเราตั้งมีคาถาที่ใช้บ่อยๆเวลาแบบที่มันบล็อกว่ะมันฝึกไม่ได้ว่ะมันคิดงานไม่ออกไหม
อืมมีครับ เหมือน ถ้าอย่างร้องเพลงอย่างเงี้ยตั้งก็จะรู้ว่าการที่ตั้งร้องตั้งจะพยายามไม่ร้องต่อหน้าคนเยอะๆเพราะว่าตั้งรู้ว่าตั้งอยู่ในจุดที่ มันแบบ ยังทำไม่ดีอ่ะแล้ว มันมีความ cringe สูงมากเวลาที่แบบเหมือนคนเพิ่งเริ่มสีไวโอลินอ่ะนึกออกป่ะมันจะแบบ แล้วก็เสียงเรามันยังไม่อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตั้งก็จะเหมือน พยายามแบบ โอเคคิดว่า ระหว่างทางมันคือความ try hard อะ ก่อนที่ เพราะว่าก็มองกลับไปก่อนที่ตั้งจะ รู้สึกว่าตัวเองแบบมั่นใจกับการแรปตัวเองอะระหว่างทางมันคือความแบบ โย่ what's up แล้วมันก็มีความแบบโอ้โหดู try hard มากเลยไอ้คนนี้อะไรแต่ว่าความ cringe ความแบบ โทษนะความแบบดูเสียวอ่ะ
กลัวเสี่ยวอันนี้เราไม่ได้เบียดไทยอยู่แล้ว
เออ ความดู cringe อ่ะ
กลัวตัวเองจะดูไม่ดีเนาะ
ใช่มันเป็นสิ่งที่โอเคอ่ะ
หรอเราเชื่อว่าหลายๆคนมีความรู้สึกกลัวสิ่งนั้นเหมือนกันหมายถึงว่าเราลองทำอะไรใหม่ๆเรายังไม่เก่งหรอกแต่คนอื่นจะมองเราว่าห่วยป่ะวะมองเราว่าโง่ป่ะวะมองเราว่าเสี่ยวป่ะวะ
ใช่เพราะว่ามันคือสิ่งนั้นที่แบบ
รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
คน เรากลัวคนจะมองว่าเราแบบเป็นคน cringe ไง แบบหลายๆทีที่สิ่งที่บล็อกตั้งก็คือความรู้สึกนั้นนะครับ ที่แบบเฮ้ย แม่งจะทำเพลงอ่ะ คิดดูพี่ตอนที่ผมจะเริ่มทำเพลงเป็ดป่า ที่มันเริ่มต้นด้วยว่ากูเนี่ยเดินลุยป่าเข้าไปเลยมืดๆคนเดียว แบบเพลงอะไรมันเริ่มอย่างนี้แบบมันมีความคิดประมาณนั้นแบบเข้ามาอยู่แล้วที่แบบ คนมันจะมองกูเป็นยังไงวะ
แล้วทำยังไงอ่ะแล้วตั้งทำยังไงเราว่าหลายคนมีคำถามแบบนี้เหมือนกันเวลากลัวแบบเนี้ย เราจัดการกับไอ้เสียงเราอีกคนหนึ่งที่เป็นเราที่ขี้กลัว ยังไงอ่ะครับตั้ง
อย่างพวกนั้นอ่ะมันก็จะทำให้ นี่ tie-in เลยมันจะเข้าทำให้ติด loop นี่ครับ ไอ้แล้วพอเหมือนติด loop ความคิดพวกนั้นนะครับมันคือ กลัวผิดกลัวพลาดกลัว ดูเก๋ยกลัวดู cringe มัน เราต้องมาประเมินว่า เรา ยอมรับมันได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นตั้งก็จะคิดว่าถ้าตั้งจะทำสิ่งนี้ อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้
นึก worst case ไว้ก่อนเลย
ใช่
ถ้าแย่สุดออกมาเป็นแบบไหน
สมมติ ใช่ สมมติว่าตั้งอยากเป็น อะไรเดียวตั้งอยากเป็นนักปีนผาที่ไม่ใช้
อ่า
safety
อืม
อะไรคือความเสี่ยงที่เสี่ยงที่สุดโอเคคือตายโอเคอาจจะไม่ทำ อะไรแค่นั้น แต่
โอ้โหนี่พอพูดถึงปีนผาปีนผาก็มานะครับผู้ชายคนนี้ผมนึกว่าแพะภูเขาแล้วปีนใหญ่เลยนะครับ นึกถึง worst case ไว้ก่อน
ใช่ว่าแบบ อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดแล้วก็เหมือน